เหรอคะ
มันเก่งอยู่ผมเดินไปแอบชิงช่องอยู่เดินมัน เฝ้าเขาเฝ้าบ้านดีนะ
ห้องน้ำอยู่ข้างหลังก็มีค่ะ
นี่ ซื้อไงเนี่ยก็
ใส่รองเท้ามา
จุดเดียวครับเดี๋ยวยังไม่ได้ดึง
รองเท้านะคะแม่
ยัง
เอาแต่แว่นดูยืนดูหน่อยดีว่าเป็นไงจุกไหม
มันเป็นหนองอะครับ พี่หญิงไม่รู้ว่าน้องหญิงไปเดินชนอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเล็บอันนี้ก็เหมือนจะเปิดนะ พี่หญิงบีบหนองให้นิดนึงนะครับ
เออ
หมูย่าง
ฮะ
หมูย่าง
ว้าว
สวยสวยสวยถูกไหม
เสร็จยังครับผม
เสร็จแล้วครับผม
อ๋อครับ
โอ้ โอ้จริงๆครับน้องหญิงอันใหญ่มาก
ยังไงอีกแล้วนะ
อะไรนะจ๊ะ
ยังไงอีกแล้ว
นั่นน่ะสิจ๊ะ
ใช่ เดินสวนทางภูเขาอย่างนั้นนะครับ
อืม
แล้วมันน่าจะแบบเดินแบบ
ตอนเดินในสวนยางใช่ไหม
ครับผม
อ้าวถอยหลังให้พี่หน่อยครับ ได้อยู่นะครับ อืม ขอได้หน่อยครับเดี๋ยวเราเอาก่อน ว้าวใหญ่มาก